พี่เอาน้ำกินมาเทสุกแล้ว มาเทให้เนี่ย เทลงนี่เลย
โอ้โห
ว้าว โอ้ อืม โอ้โหพอเอาออก อือหือเอามากินบัดเนี่ยโอ้โห สุดยอด
เอาขวดไปทางนั้น
<laughs> ป๊าด น่ากิน หอม โอ้
อืม
บ่ใช่ช้อนน้อยเลยเนาะใส่ช้อนใหญ่เลยเนาะ
เอาช้อนมา
อ่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เอาอันนี้ยังเนี่ย ทอดหมูของลูกตัวเนี่ย
อืม
จ้าปะ ข้าวเหนียว
แซ่บอยู่ตอนหมู เอาพริกใส่จังหน่อยมันแซ่บ
อืม นี่คือส่งด้วยค่ะกินแซ่บ ฮ้อนๆ
พอดีบ่ล่ะ
น้ำกินข้าวบ่มา มากินข้าวแล้วลูกแล้ว
จำจังหน่อย โอ้ย เสียดาย เสียดาย แต่ตอนเรามามันเสียดายหมูเนาะ
แต่แม่ต้นน้ำไม่มากินนั่นนะ
บ่
โอ้ยน่าเจ้าก็ได้ ไปยัง มากินข้าวลูกแล้ว
ครับ ครับครับ
เอามาเบิ้ง มามามากินข้าวก่อน
อืม
โอ้
แซ่บแซ่บ
หลานก็ไปล่อเบ็ด แซ่บไปดิเห็นป่ะน่าจะกินบ้านๆเขา มามา
นี่อยู่
เนี่ยเอาให้เนาะ คำเขาตุ้ยคำเขาเหนียวตุ้ย
ว้าย
สุดยอด อืมทั้งหมดคือไม่จะหมูค่ะ
เขี่ยมาไว้เนาะ
แม่เราจะเคี่ยวหมูมาไว้นะเจ้าหมูไว้ให้ลูกน้ำแน่ กินแต่ผู้เดียวแหละ อืม
พริกใส่จังหน่อยเขาท่า
เมื่อลุ้นเขาต้องเอา ต้องเอาพริกดิบอยู่เฮียนน่ะ มาใส่ลูกโดด คำเข่าตุ้ยมั้ง
รุดอีกบ่ล่ะ บ่
<laughs> อืม
โอ้ฮ้อน
กินสิได้มีแห้งไปเจ้าสิไปอั่น ลกหญ้าบ่แม่นไปอยู่ให้นั่นหญ้าหลายๆกินสิได้มีแห้งสิได้ไปเฮ็ด
โอ้แซ่บแซ่บ
แม่น้ำ มากินข้าวแล้วลูกแล้วยังคอยไปล่อเบ็ดแล้ว เอาไว้หั่นล่ะ มันสิดีดมันสิดีด เอาไว้แล้วล่ะมากินข้าว มาเด้อบ่ได้กินตอนหมูเด้อพ่อกินตอนหมูใกล้เบิดละ ไปทางคุณ
ไม่ ไม่ชอบ
<laughs>
เดี๋ยวให้พ่อมาจับเต่าให้ตอนพ่อพ่อตอนพ่อกินเสร็จพ่อมาจับเต่าให้ด้วยนะ
ครับครับ
จะเอาไปเลี้ยง
เขาบ่หิวเขาบ่ชอบเด็กน้อยเนาะเขาก็สิบ่ชอบแล้วเนาะนี่เดหมูทอดเด้ลูก
อือฮึ ไม่กิน
ไปข้างหลังพ่อ อืมหมูทอด
ลูกกินทอดไม่ได้ หมอบอกลูกกินไม่ได้มันแพ้
ของทอดหมายถึงกรอบๆอันนี้มันไม่ไม่กรอบกินได้ไปข้างหลังไปข้างหลังข้างหลัง
นี่คืออะไรแม่
เอาเอาถ้วยเล็กเอาถ้วยเล็กมา
นั่ง
เออ หมูสองส่วนเอามานั่งกิน นั่งตรงนี้ หมดนะ โอ้โห <laughs> เอา กินปลาร้าบองไหม
อืม
ไม่กินครับ
อ่ะ อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งใกล้ๆคุณพ่อ
เล่นแบบมันอันดุงดุง
ตายลูกเถอะ
อืม
เอาปลาร้าบองไหม
นะครับ
กินละมาให้มานะกินยังก็กินรสลูก กินไหมเนี่ย แซ่บโอ้กินบ่สนใจลูกเลยเนาะเพิ่นน่ะ
โอ้แซ่บอ่ะ
นี่แหละเพิ่นเอิ้น หมกหน่อไม้แซ่หม้อ
บ่เคยกินเนาะ
กินแล้วติดใจเสร็จแล้วเพิ่น
โอ้คือยาวแท้
อืม ไปสับหน่อไม้อีกเด้อ
อืม
กินข้าวแล้วไปสับหน่อไม้ก่อนมาแล้ว
พ่อ
อืม
สับแล้วดังไฟเดี๋ยวสิดังไฟถ่า
พ่อพ่อ พ่อพ่อดังไฟเสร็จแล้วพ่อไปจับตังค์ให้ด้วยนะ
ครับครับ
ไม่เจอ
ว้าย
อร่อย
อืมหอม โอ้ย
ไปเอาน้ำมาให้ลูกกินนะ
หอมผักตัว
ลูกลงไปไม่ได้น้ำมันลึก
อืม
อืม